สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับฉัตรออโต้ซาลอนนะครับ ซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองครับบนถนนงามวงวาน ตอนนี้มีล้างรถเพิ่มนะครับ อยู่ด้านหลังเข้ามาล้างรถกันได้เลย เอาครับวันนี้มาดูกับเจ้า CBR ห้าร้อย อาร์ นะครับคันนี้ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับฉัตรออโต้ซาลอนนะครับ ซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองนะครับบนถนนงามวงวาน ครับห้าร้อยซีซีนะครับคันนี้ปีสิบเก้าแต่งเต็มลำนะครับ มาดูกันมีของแต่งอะไรบ้าง เริ่มจากชิวหน้านะครับชิวหน้าแต่งนะครับ วิงเลด แบบสนามแข่งนะครับ ตามด้วยปั๊มบนนะครับปั๊มบน มือคลัตช์นะครับ ซ้ายขวานะครับ สติกเกอร์นะครับลาย Honda เอส อาร์ ซี นะครับ สติกเกอร์นะครับคันนี้เป็นสีแดง สภาพกิ๊บๆนะครับสีสดๆไม่มีล้มนะครับ ตามด้วยท่อซิลิออนนะครับ เป็นสำเนานะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ รถสภาพกิ๊บๆเลยนะครับ ผมเปิด กุญแจให้ดูไมล์เท่าไหร่ ไมล์อยู่หนึ่งหมื่นหกพันนะครับ ฟังเสียงกันดีกว่า อ๋อ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องฉัตรออโต้ซาลอนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปต่อไปคันต่อไป สวัสดีครับ